อัปเดตล่าสุดพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักพบสัญญาณหย่อมแอลก่อตัวใหม่อีก2ลูกแนวโน้มลักษณะอากาศ10วันข้างหน้าสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่6ตุลาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะแม้พายุไต้ฝุ่นโคอินุจะถูกมวลอากาศเย็นขวางกั้นไม่ให้เคลื่อนตัวเข้ามาส่งผลกระทบโดยตรงต่อบริเวณประเทศไทยแต่อย่างไรก็ดีในช่วงวันนี้ถึงวันที่ 9 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่สวิงตัวขึ้นมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ตามแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกและกาญจนบุรีนอกจากนี้ยังมีพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมากำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้หลายปัจจัยดังกล่าวยังคงส่งผลต่อเนื่องทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ซึ่งส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามและนครราชสีมาอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 8-9 ตุลาคม 2566 ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยอีกทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะดังกล่าวยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งถือเป็นช่วงท้ายๆของฝนที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหน้าหนาว สภาพอากาศในหลายพื้นที่จึงมีความแปรปรวนสูงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเริ่มมีอากาศเย็นแผ่ซึมลงมาบ้างในช่วงเช้าแต่ยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าในช่วงวันที่ 8-9 ตุลาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 10-15 ตุลาคม 2566 มวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าทิศทางของลมเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวเริ่มมีฝนลดลงด้วยแต่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนโดยอาจมีฝนตกหนักบางแห่งโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าในช่วงวันที่ 10-15 ตุลาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ถึง 40% ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 30% ของพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง70% ถึง 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนการอัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนล่าสุดพายุโคอินุมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกตามแนวชายฝั่งตอนใต้ของประเทศจีนในวันที่ 7-8 ตุลาคมและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับพายุโคอินุจึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่อย่างไรก็ดีขอให้ทุกท่านติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีสัญญาณการก่อตัวขึ้นใหม่ในบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 ตุลาคม 2566 แต่ก่อตัวในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วจึงอาจจะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยแต่อย่างไรก็ดีขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศรวมถึงแนวโน้มของพายุเป็นระยะระยะซึ่งหากมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงใดๆแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะแต่ต้องเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในช่วงนี้เอาไว้ก่อนเนื่องจากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 ตุลาคมหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่ที่ระดับน้ำลดลงแล้วกลับมามีน้ำท่วมซ้ำเติมอีกบางพื้นที่เริ่มมีมวลน้ำสะสมก็อาจเกิดน้ำท่วมได้เช่นกันจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วยติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ